สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับช่างเอี๋ยวลั่นทุ่งครับวันนี้ มาดูช่างฟ้านะครับช่างกุญแจนะครับมาทำกุญแจให้ใหม่นะ กุญแจเสียนะครับ กุญแจเสีย อ้าว กุญแจเสียแล้วทำไมปุ่มไขกุญแจหายไปไหนบ้านี่ ไม่ต้องสืบนะครับ อ่ะพี่ฟ้าลองเหยียบเบรกดับ อ๋อดับแล้วครับ อ่า อันนี้ ก็ เดี๋ยวเราจะมาสตาร์ทด้วย ตัวนี้นะครับ ด้วยรีโมท นะครับด้วยรีโมทนะครับ ตัวนี้ก็เดี๋ยว ชม ของ หนึ่งจุดเก้า ตัวเตี้ยนะครับอันนี้เดี๋ยวเอาตัวใหม่ไปก่อนนะครับปี สองพันยี่สิบ นะครับความแตกต่างกันก็ อาจจะมีนะครับเล็กน้อย นะครับ ก็สามารถ ติดต่อผมได้นะครับ หรือว่า ไป เฟซช่างฟ้าก็ได้นะ ก็ ตอนนี้คือคือสตาร์ทปกติเราแบบไม่ต้องใช้รีโมทนะไม่ต้องใช้รีโมทเมื่อกี้ อ่า ตัวนี้เวลาเราลงรถมันสามารถล็อกเองใช่ไหมพี่ฟ้า
กดล็อกที่รีโมทได้ ถ้าเราดับเครื่องมันจะล็อกเองอัตโนมัติออโต้ครับ
กดล็อก อืมแต่สมมติเราไปซื้อ อ่า กับข้าวซื้ออะไรอย่างเงี้ยสมมติเราไม่อยากดับเครื่องหรือไปเข้าเซเว่นอย่างเงี้ย เราเดินออกจาก
กดล็อกที่รีโมทครับ
ฮะ
กดล็อกที่รีโมท
เราเรากดล็อกเลยใช่ไหม
ใช่กดล็อกก็ได้หรือหรือไม่อยากดับเครื่องกดล็อกที่รีโมทนะครับ
<coughs> กดล็อกที่รีโมทได้เลย
ได้เลย
คือสตาร์ทเครื่องไว้แต่สามารถล็อกรถไว้
ล็อกรถได้
เดี๋ยวเราจะมาลองกันก่อนนะครับ เราจะมาลองกัน แต่นี้ ต้องเหยียบเบรกดับก่อน เดี๋ยวให้ช่างฟ้าเหยียบเบรกดับก่อน อืมเดี๋ยวเราจะมาดูกันครับ นี่ครับ อันนี้คือบอกวิธีการใช้นะครับ อ่าเวลาเราจะสตาร์ทอ่ะ เรากดล็อกก่อนครับ กดล็อกรถก่อน แล้วก็ข้างบนนะครับข้างบนสุด นับหนึ่งถึงเจ็ดก็ได้ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแล้วก็ปล่อย ปล่อยแล้วนะครับนี่ปล่อยผมอยู่นี่ไม่มีคนอยู่ในรถ นี่ครับ ติดแล้วครับ เราไปถึงรถปุ๊บ เนี่ย ปลดล็อกเนี่ยผมปลดล็อกแล้วครับปลดล็อกเนี่ยปลดล็อก สามารถขึ้นขับได้เลยครับเรา run แอร์ไว้เลยก็ได้เนี่ยเปิดแอร์นี่แอร์ทำงานแล้วครับ แอร์ทำงานแล้ว อ่ะสมมติผมลงไปเนี่ยผมขับมาไกลๆ นะครับ ผมล็อกเลย ยิงล็อกแล้วก็เดินไปซื้อของได้เลย อ่ะช่างฟ้าลองเปิดดูดิเปิดได้ไหม
เปิดไม่ได้ครับ
ไม่ได้ครับ อืม แล้วสมมติเราล็อกไปงี้แล้วเราดับเลยได้ไหมดับ
เมื่อกี้เราเปิดแล้วจะดับไม่ได้ต้องดับที่ที่
ที่ที่นู่นใช่ไหม
ใช่ดับที่ตัวรถ
อ๋อ เราต้องดับที่นู่น
ใช่ครับ
ต้องดับที่ที่กุญแจเท่านั้น
ใช่ครับ
อ่าอันนี้อันนี้ต่อต่อไปนะครับคือปิดประตู
ปิดประตูนะครับจะเดินให้ห่างจากรถแล้วรถล็อกเอง
อ่ะผมจะเดินนะเนี่ย
อ่ะตัวนี้ปิด
ผมเดินไปเนี่ยเนี่ย
สังเกตที่ไฟเลี้ยวนะครับ
สังเกตที่ไฟเลี้ยว
อ่าระบบล็อกแล้วนะครับ
ล็อกยัง
ดูให้นะ ระบบล็อกนะครับ
อันนี้คือผมยังไม่ได้กดนะ
ใช่ครับ
เมื่อกี้อ่ะ อ่ะพอไปถึงรถอ่ะ
กดแล้วครับเนี่ย
ปลดแล้ว ผมยังไม่ได้กดเลยเอาใหม่อันนี้คืออ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดูทั้งสองกล่องเลยเดี๋ยวผมจะเอาโฟมออกก่อน
ใช่ครับ สะดวกสบายครับ
อ่ะผมไม่ได้กดนะ เนี่ยผมไม่ได้กดนะ
ครับ
อ่ะนี่ครับ ผมไม่ได้กดนะ เดินมาเลยดูไฟเลี้ยวนะครับ ล็อกแล้วครับ เราเดินฝั่งไหนก็ได้ใช่ไหมพี่ฟ้า
ฝั่งไหนก็ได้ครับข้างหน้าข้างหลังซ้ายขวาได้
อ่ะ พี่ฟ้าลงไปเปิดฝั่งนี้ดูอ่ะฝั่งนี้อ่ะจะเห็นชัดเนี่ยผมไม่ได้กดเลย ล็อก อ่ะผมจะเดินไปหารถนะครับ จะเดินไปหารถ ปลดแล้วครับ ปลดแล้ว คือไม่ต้องกด
อ่ามีอีกวิธีหนึ่งครับเดินห่างจากรถแล้วเราสามารถสตาร์ทรถได้
เดินจาก มีอีกวิธีหนึ่งนะครับนี่เดิน อ่ะ
อ่ากดสตาร์ทรีโมทครับ
อันนี้ล็อกรถล็อกแล้วนะ
รถล็อกแล้วครับรถล็อกแล้ว
เรากดสตาร์ทเลย
ใช่ครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด อันนี้คือเราจอดตากแดดอะ
ครับจอดตากแดดอย่างเงี้ยรถจอดตากแดดเปิดแอร์เย็นฉ่ำเลย
สตาร์ทแล้วครับ
ระหว่างสตาร์ทอาจจะเพิ่งเดินมานะรถมันล็อกอยู่นะ ครับแล้วเดินมาใกล้ๆรถ
เนี่ย ล็อกนะครับเนี่ย ล็อกยังล็อกอยู่เนี่ยอันเนี้ยอันนี้ให้ดูกุญแจด้วยอ่ะ อ่ะพอเดินมาใกล้ๆรถ
พอเดินมาใกล้ๆรถจะปลดล็อกเองเราสามารถเดินขึ้นขับรถได้เลย โดยที่ไม่ต้องกดรีโมทอย่างเงี้ย
เปิดแล้วครับ เปิดแล้วครับไม่ได้กดรีโมทนะครับ
ไม่ต้องกดรีโมท
ไม่ต้องกดรีโมท นี่ก็เสร็จเรียบร้อย
ครับ
อันนี้คือปีสองพันยี่สิบนะครับ
แล้ว ปีสองพันยี่สิบแล้วมีอีกอย่างหนึ่งนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ ครับ เรากดสั่งสตาร์ทด้วยรีโมทนะครับ อ่ากดล็อกสั่งสตาร์ทด้วยรีโมทครับ เดี๋ยวผมขอกุญแจตัวหนึ่ง อ่ากดสั่งสตาร์ทที่รีโมทครับ
สั่งสตาร์ทเลยใช่ไหม
กดล็อกก่อนครับ
อ่าล็อก อ่ะ
สั่งสตาร์ทครับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ปล่อยแล้ว
ครับเรามาลองระบบ safety ของตัวตัวนี้กันนะครับ เป็นการกันขโมย ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่ะ
เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ นี่รถสตาร์ทติดอยู่นะครับ รถสตาร์ทติดอยู่นะครับ ถ้าใครเราสตาร์ทอยู่นะครับ ไม่มีคนอยู่ในรถ มีคนมาโจรกรรมรถเรานะครับ เปิดนะครับ รถจะดับเองอัตโนมัตินะครับ ไปดูนะครับ
เฮ้ย
ดับเองอัตโนมัติแล้วมากดสตาร์ทในรถก็ไม่ติดนะครับ เหยียบเบรกก็สตาร์ทไม่ติดนะครับ เนี่ยเหยียบกี่ครั้งกี่ครั้งก็สตาร์ทไม่ได้นะครับ
ไอ้นี่คือเรา
เป็นระบบการขโมยของ ชุดอ่าสตาร์ท
ชุดชุดชุดกล่องอะพูดง่ายๆคือเอากุญแจ
เป็น เอากุญแจหรือเอาอะไรมางัดรถเนี่ยเปิดประตูปุ๊บจะสตาร์ทไม่ได้
มางัดรถ พอเปิดประตูปุ๊บ
รถตัดระบบออก
พอเปิดประตูปุ๊บก็คือ ไปไม่ได้แล้ว
ไปไม่ได้แล้วครับ
คุณจะเอาอะไรก็มาทำก็ไม่ได้
ไม่ได้ครับ ต้องปลดล็อกที่รีโมทเท่านั้น
อ
ถึงจะสตาร์ทได้ครับ
ื ม
นี่คือมันอัจฉริยะของมันโดยตรง
นี่มีอยู่สองดอกครับ มีอยู่สองตัว
ได้กุญแจดีแม็กส่งตรงรุ่น
ตรงรุ่นเลยนะครับ นี่ก็ล็อกเลยเอาเนี่ย ล็อกแล้วไปเจ๊จ๋าอยากสิไปใส่ก็ไป
บอกบอกวิธีเขาก่อน บอกวิธีบอกวิธีครับ
เอาพี่พี่ฟ้า
ครับ
พี่ฟ้าเลื่อนเลื่อนเลื่อนหัวไปนู่นก็ได้ ยังไม่ยังไม่ไปเดี๋ยวแม่ของแม่เดี๋ยวค่อยทำ ยังไม่ไปให้จ๋ามไปเที่ยวก่อนนะ
การจะได้รู้ว่าวิธีการใช้
เดี๋ยวผมสอนทีหลังก็ได้มั้ง
ฮะ
เออ
ไม่จะจะได้นี่เลยบอกเลยบอกวิธีไม่ต้องกดรีโมท
ล็อกแล้วนี่ เจ๊จ๋าเดินไปถึงนู่นล็อกแล้ว
ตัวนั้นยังไม่ต้องใช้ครับ
ยังไม่ต้องใช้
ใช้ตัวชุดสตาร์ทเลยครับ
แล้วอันนี้ได้กี่อัน
ได้สองอัน
สองอันนี้ไว้ให้แม่หนึ่ง
ในของแม่
นี่
แล้วเวลาปลด
เออปลดก็ปลดปกตินั่นแหละ
อันนี้
เออ ปลดแล้ว อ่ะ อันนี้ตัวเองต่อไปตัวเองกดอันนี้ เวลาตัวเองนั่งร้อนๆ ตัวเองกดล็อกก่อน อ่าแล้วก็กดอันนี้หกนับหนึ่งถึงหก กดค้าง
กดครับ
อ๋อ
นับหนึ่งถึงหก
หกแล้ว
ปล่อย
ปล่อยมือ
ทำไม
แล้วก็เวลาตัวเองขึ้นรถก็ปลดล็อกเลยขับเลย เออแล้วก็ขึ้นไปขับได้เลยปลดแล้ว นี่ก็ขึ้นไปขับได้เลย แค่นี้แหละ
แต่จะไปไหม
ไปเลยไปเลยไปเลยได้แล้วเสร็จแล้ว
ได้แล้วเดี๋ยวเปิดปิดกระจกไว้ก่อน
เสร็จเรียบร้อยครับ สนใจก็โทรสอบถามได้ที่เบอร์โทร
ช่างเอียวเลยครับ
ของผม ของผมได้เลยนะครับศูนย์ แปด สาม สอง หก สี่ ห้า ห้า สี่ หนึ่งนะครับหรือไม่ก็ใครมี Facebook ไอ ดี ไลน์ผมก็ตามนั้นครับอันนี้ก็เปิดแอร์ไว้เลย เนี่ยตอนนี้กดล็อกก็ได้เนี่ยเอานี่ นี่ตรงเนี้ยกดล็อกก็ได้เนี่ยผมกดแล้วเนี่ย เนี่ย
รถยังสตาร์ทอยู่นะ
เออผมหรือว่าผมจะปลดล็อกก็ได้ อ่าอันนี้อีกกรณีหนึ่งหรือว่าจะเดินห่างก็ได้เนี่ยเนี่ย เนี่ย เดินห่างก็ได้เนี่ย ล็อกแล้ว นี่ เนี่ยเดินใกล้รถ เดินห่างรถ อ้าวทำไมมันไม่ล็อกอ่ะตัวนี้
ถ้าสตาร์ทรถระบบสตาร์ทรถกรอนจะไม่ล็อกให้
ฮะ
ถ้าเราสตาร์ทรถระบบกรอนจะไม่ล็อกให้ต้องกดล็อกที่รีโมท
อ๋อ
ใช่ครับ
ถ้าถ้าถ้าเราสตาร์ทด้วยระบบกรอนคือ
ไม่ถ้าเราสตาร์ทรถไว้แล้วอะระบบกรอนออโต้มันจะไม่ล็อกให้ เพราะมันเป็นไฟเลี้ยงกล่องอยู่แล้ว
อ
ใช่ครับเพืราะไฟมันมันมีกุญแจแช่
ม
มันมีไฟแช่ที่นี้ต้องสั่งล็อกที่รีโมทเท่านั้น
ไม่เป็นไรตัวนี้โอเคครับใครสนใจก็สองพันยี่สิบนะครับก็สอบถามก็ได้นะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายสวัสดีครับ ไปแล้ว
ดับดับยังไงนะ